ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะก็กลับสวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความสุขนะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปี หกแปด กันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์ชาวราศีตุลด้วยวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพ อันนี้ผมเป็นคนจัดทำจัดสร้างนะครับ เป็นคนทำเองเลยนะครับนะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การวางไพ่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการวางไพ่แบบตีไหวนะครับ ถ้าท่านใดมีวิชา มีความรู้นะเรื่องโหราศาสตร์ก็สามารถใช้ไพ่ผมได้เลยนะครับ สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับนะจะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับ หลักสูตรนะครับ โครงการโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ก็สามารถเรียนได้ มาเรียนกับอาจารย์ของผม อาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับ ผู้ที่ปลุกปั้นนะครับคณาจารย์หลาย ๆ ท่านมาประสบการณ์เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ อันนี้ยินดีกับทุกท่านมากเลยนะครับ ที่จะมีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์วิทูลนี่ถือว่านะครับยากมากเลยนะครับ ก็ถือว่าคอร์สนี้นะครับเป็นของฝันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีความรู้เกี่ยวเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ การันตีเลยนะครับว่าเก่งจริงๆเนี่ยอาจารย์ของผมนะครับ แล้วก็สอนกับอาจารย์อ้อยด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะหลักสูตรก็คือ หก เดือนนะนะครับ เรียนเดือนละ หนึ่งพัน เรียนทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ เริ่มวันที่เสาร์นะครับที่ สี่ มกรานะครับ ปี หกแปด นะครับนะก็มีทั้งเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็เรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้เลยนะครับ แต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังเท่านั้นเองนะคนสนใจนะครับก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็โทรติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะก็นะครับหวังว่าทุกๆท่านนะครับนะจะได้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ของผมเองนะครับนะ ตัวเราเป็นไง นะครับนะที่เราเรียกว่าตัวเราตัวตนนะครับ ตนนะ นะการเงินเป็นไงนะครับ การเงินรายได้กระแสเงินสดโหได้เก้าเก้านะฮะได้เก้าเก้ากันเลยทีเดียวนะครับอืมนี่อ่ะเดี๋ยวเริ่มขึ้นมาหน่อย นะเพื่อนฝูงล่ะเพื่อนฝูงสังคมเพื่อนร่วมงานเป็นไง นะครับญาติพี่น้องเขาเป็นไงกันบ้างนะครับ นะอ่ะอันนี้พันธุนะก็ญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับหลักทรัพย์อะไรของเดียวกันก่อร่างสร้างตัว นะลูกหลานบุตรหลานเป็นไงอ้าวลูกหลานบุตรหลาน นะครับนะ ปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังอู้ยวาจาต้องระมัดระวังแล้วเนี่ยนะไฟออกปากเลย <laughs> ไฟออกปากเลยนะระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะคู่ครองหลักแฟนเป็นไงอุ้ย สุดยอดดาวศุกร์แม่ธาตุให้ผล สามถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โห ความรักนี่ปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะเอาล่ะโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพสิ่งที่กังวลเป็นไงนะครับอ่าได้แปดหนึ่งเนาะ แปดหนึ่งเนาะอ่านะครับแล้วก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ล่ะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือนี่แสงสว่างเลยรูปหน้าปกมาเลยนี่ เห็นไหมมีแสงออกจากมือเลยโอ้โหโอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้ว นะครับเรื่องการงานเป็นไงครับเรื่องการงานเรื่องการงานได้หนึ่งห้าโอ้โหคู่มิตรนะฮะคู่มิตรกันเลยทีเดียวนะ ปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่าโชคลาภแหละจะเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกไหมดูดิ นะครับจะมีโชคไหมอ่ามีโชคไหมโอ้โห ตะคุ่มตะคุ่มเลยนะเนี่ย นะครับนะมีโอกาสอยู่นะอ่ะปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังของคุณคืออะไร นะครับโอ้ห้าห้านะครับอ่ะมานะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับนะตัวตนตัวตัวคุณนะครับก็คุณก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าดาวหกเนี่ยเป็นดาวตัวคุณเองคุณจะมีความมั่นใจมากเรื่องอะไรเรื่องวิถีชีวิตเรื่องงานดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวการงานของคุณนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลจะมีความมั่นใจในเรื่องของการทำงานคุณจะเก่งเกี่ยวเรื่องของการงานคุณจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานได้ดีคุณจะมีไอเดียจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการงานได้ดีโอ้โหอิจฉามากนะครับสำหรับชาวราศีตุลจะเป็นช่วงที่คุณมีความมั่นใจนะครับคิดอะไรยังไงดีงามดีเยี่ยมไปหมดนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับยินดีจริงๆนะนะครับอ่ะต่อไปเรื่องของการเงินคุณได้เก้าเก้านะครับนะการเงินเนี่ยได้เก้าเก้าก็คือว่าความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณจะนำพามาซึ่งเงินเงินทองทองแล้วคุณจะมีในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของอะไรที่มันฟุกฟุกนะครับอะไรที่มันเป็นส้มหล่นอะไรที่มันเกี่ยวเรื่องของความเชื่อนะบางคนก็เป็นลักษณะของขายมูสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะแล้วดาวไพ่ใบนี้ นะครับเก้าเก้ารวมเป็นสิบแปดรวมเป็นเก้าเท่ากับเก้า สามตัวเลยนะนะครับปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นในสิ่งที่หวังนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ พิเศษนะครับนะก็ยินดีกับชาวราศีตุลทุกๆท่านนะครับที่คุณเนี่ยจะโชคดีเรื่องของการเงินแบบ มากมายมหาศาลแบบฟุกแบบแจ็คพอตนะครับอย่างบางทีเนี่ยเอ่อไปเสี่ยงโชคนะครับได้เอ่ออะไรขึ้นมาปุ้งเนี่ยโอ้โหเป็นเศรษฐีในวันเดียวเลยเนี่ยมันอย่างนี้เลยนะเก้าเก้าเนี่ยพลังแฝงนี่รุนแรงเนี่ยมือถือทองเลยนะเห็นไหมนะครับนะอ่ะนะครับเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงบ้าง นะครับนะเพื่อนฝูงสังคมนะเนื่องจากว่าดาวเอ่อเจ้าเรือนสหชะเนาะ นะครับก็คือดาวพฤหัสของคุณเนี่ยแหละนะแล้วดาวคู่หกห้าเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่เป็นดาวพิเศษเขาเรียกว่าคู่สุภเคราะห์ นะครับคู่ทรัพย์คู่โชคนะคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่คุณจะมีเรื่องของกัลยาณมิตรนะครับแล้วก็เพื่อนถึงตัวนะครับเพื่อนถึงตัวนะครับถึงกันเลยนะครับสนิทสนมกันเลยนะครับก็สามารถมีเกณฑ์ที่จะมีกัลยาณมิตรนู่นนี่นั่นอะไรคอยช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นช่วงที่ช่วยเหลือเรื่องปัญหานะครับต่างๆที่มีให้กันนะครับก็ถือว่าดีนะครับนะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับญาติพี่น้องเป็นไงนะครับญาติพี่น้อง นะครับดีนะนะครับนะก็ ดาวแปดเนี่ยนะครับเป็นดาวปุตตะก็คือความสุขสบายความสบายใจมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากับญาติกับพี่น้องได้ทุกเรื่องนะนะมีความสบายใจให้ขึ้นแล้วเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสุภะของชาวราศีนะครับตุลด้วยนะครับแต่ว่าเอาละด้วยความที่ดาวแปดสี่เนี่ยมันเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของวาจาคำพูดที่บางทีเขาอาจจะพูดอวยเรานิดนึงนะเราเราคือปลอบใจอ่ะพูดปลอบใจพูดอะไรเงี้ยบางทีอาจจะพูดเวอร์ไปนิดนึงแต่เขาแฝงไปด้วยความปรารถนาดีนะไม่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรนะนะครับเขาก็อยากจะให้คุณเนี่ยมีความสุขให้อะไรประมาณนี้นะครับนะเพื่อนดีนะสำหรับชาวราศีตุลเพื่อนดีญาติดีอะไรดีเพื่อนร่วมงานดีอะไรคือจะเป็นช่วงที่มีกำลังใจให้คุณอย่างดีเลยนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะคู่ครองดีไหม happy มากนะครับดาวศุกร์นะดาวศุกร์นี่เป็นดาวตัวคุณเองเลยเป็นดาวตัวคุณเป็นดาวตัวตนคุณเลยแล้ว วันนี้ผมพยากรณ์วันจันทร์ดาวศุกร์จะเป็นมนตรีนะครับแสดงว่าคุณอาจจะมีคู่ครองคอยช่วยเหลือจะมีแฟนคอยช่วยเหลือนะครับจะมีคู่สัญญาคอยช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรไม่ว่าจะเรื่องทุกข์ไม่ว่าจะเรื่องสุขเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเขาจะคอยให้ให้กำลังใจคุณคุณดูใบหน้านะครับที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะมีเงินทองโปรยขึ้นมานะครับถึงแม้ ภาพเนี่ยจะออกมัวมัวเมาเมาเหมือนฝนจะตกหรืออะไรประมาณนี้แต่เขาก็นะครับมีความปรารถนาดีให้คุณนะครับจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะมีความรักค่อนข้างจะดีดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแม่ธาตุ นะลูกเลขศูนย์ถึงเลขเก้าเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวแม่ธาตุจะให้ผลสามเท่าห้าเท่านะครับเป็นดาวค่อนข้างที่จะดีสำหรับคุณนะเรื่องของความรักชาวราศีตุลถือว่าโอเค happy ผมผมโอเคนะเขาเรียกว่าช่วยเหลือการสนับสนุนกันมีความสุขดีนะนะครับลูกหลานบุตรหลาน ดีมากคุณจะได้ลูกน้องที่เก่ง นะครับคุณจะได้ลูกน้องที่มีศักยภาพนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นเดชเลยลูกน้องเกตเดชเขาความรู้เขาดีนะครับหลักการเขาดีนะแล้วก็ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวต้องบอกอย่างนี้เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับจะได้เก่งจะแก้ไขปัญหาดีสั่งงานอะไรไปนี้ไว้ใจได้เลยนะครับลูกน้องคุณก็จะคอยผลักดันช่วยเหลือสนับสนุนแต่ว่าคุณต้องพูดพูดถึงสิ่งที่คุณอยากได้เนาะนะสี่กับสี่เนี่ยเป็นพลัง รวมกันเป็นแปด แปดเนี่ย เป็นว่าปุตตะแปลว่าสิ่งที่เราปรารถนาเนาะเราคุยเขาบอกเขานะครับนะมันก็จะสำเร็จมีเป้าหมายให้เขานะเดี๋ยวมันจะสำเร็จนะครับก็ยินดีด้วยนะครับได้ลูกหลานบุตรหลานดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะให้ความเจริญก้าวหน้าให้ยศให้เลื่อนตำแหน่งนะครับนะเนี่ยมีแสงสว่างเนี่ยให้มาเนี่ยคุณได้แน่นอนนะครับเก้ากับสี่เนี่ยนะเก้าแปลว่าศรัทธาความเชื่อนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจริญสุภาของคุณ แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับนะอันนี้ไพ่หน้าปกเลยนะเนี่ยไพ่หน้าปกเนี่ยนะอ่านะครับ ต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีตุลคุณมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่หัวหน้างานนะครับความรู้ความสามารถศักยภาพคุณนำพามาซึ่งความสำเร็จถึงตัวคุณเลยอันนี้ยินดีด้วยนะครับยินดีมากๆเลยเรื่องของการงานก็ดีนะครับได้ คู่มิตรนะครับคู่มิตรใหญ่เลยคู่มิตรอันดับหนึ่งเลยนะครับนะอันนี้ถือว่าถือว่าโอเคนะมันก็แต่แบบเสียนิดนึงเสียนิดนึงคือบางทีคุณอาจจะต้องยอมในลักษณะของมุมมองความคิดทัศนคตินิดนึงเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันยังติดในเรื่องของอีโก้นิดหน่อย นะครับในเรื่องของอีโก้เรื่องของอะไรเพราะว่าเราทำนายวันนี้เป็นวันจันทร์อาทิตย์เป็นกาลกินี นะแต่ว่าอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวลาภผลของเราอยู่แล้ว ดาวพฤหัสเป็นดาวสหชาติอันเนี้ยถือว่าดีสำหรับเราอยู่แล้วแต่ว่าลดเรื่องของทิฏฐิมานะอีโก้นิดนึงนะแล้วการงานคุณจะดีจะเด่นจะเฮงจะปังจะรวยนะถามว่าประสบสำเร็จไหมเก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนตกงานมีเกณฑ์ได้งานไหมมีเกณฑ์ได้งานนะครับคุณจะปรารถนาเรื่องงานอะไรคุณมีเกณฑ์แต่ว่าต้องยอมนิดนึงนะมือยกมือไหว้เนี่ยหมายถึงว่าอ่อนน้อมนิดนึงนะครับอย่าไปมีอีโก้อย่าไปมีอะไรมาก นะครับนะบางทีไปสัมภาษณ์งานหรือไปทำอะไรเนี่ย นะให้ความออกถึงแม้เราจะเรียนจบสูงเรียนจบนอกเลยเราก็ต้องมีความให้เกียรติให้เกียรติกับทุกคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วคุณจะสำเร็จเรื่องของการงานนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปโชคลาภเป็นไงดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเนี่ยเป็นมนตรีเออโทษที โชคลาภเนี่ย เป็นอุตสาหะวันนี้นะเราทำนายวันจันทร์เป็นอุตสาหะ นะครับก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมมันก็มีโอกาสด้วยเหตุที่ คู่นี้เขาเรียกเป็นคู่คู่เต็มองค์เนาะราหูเต็มองค์พระเกศเนี่ยนะครับเต็มองค์เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย นะครับแต่ว่า โชคลาภผมมองว่าอยู่ราวๆสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีโอกาสอยู่มันมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะก็จะเสี่ยงจะอะไรยังไงก็พิจารณาดูนะครับนะปัญหาอุปสรรคระวังเรื่องวาจาคำพูด นะครับระวังนิดนึงนะนะครับสามสี่เนี่ยไฟออกจากปากเนี่ยมันหมายถึงว่าคำพูดที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจ นะครับนะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยโอเคเพราะอย่าลืมว่าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะสำหรับชาวราเออโทษที คำพูดเนี่ยนะครับก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวคู่สัญญา นะครับแล้วก็ดาวพุธเป็นดาวสุภะเนี่ย มาจากภพเรือนดีเนาะแต่ว่าด้วยความที่สามสี่อ่ะมันดาว กล้ากล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงอะไรบางเนี้ยบางทีมัน มันอาจจะ ฟังดูแล้วมันอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่แต่ถามว่าดีไหมถามว่าดีนะ มันเสียตรงที่ว่าสามสี่เป็นคู่ศัตรูแต่ว่าภพเรือนต่างๆถือว่าดีนะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินคู่สัญญาดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอะไรเงี้ยมันดีอยู่แล้วคุณกล้าคุณกล้านำเสนอคุณอะไรเงี้ยเกี่ยวเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยแต่ขอให้ซอฟในเรื่องของวาจาคำพูดเพราะมันจะทำให้เราเกิดศัตรูนะครับมันจะทำให้เราเกิดศัตรูมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีปัญหาอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ให้เรามาระวังไว้หน่อยหนึ่งนะครับนะโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะก็แปดหนึ่ง นะครับดาวแปดหนึ่งก็กังวลนะครับกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของ การใส่ใจการห่วงใยการดูแลกันอะไรประมาณนี้นะครับมันค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดนึงนะครับเหตุผลเพราะว่าดาวพระราหูเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยปุตตะกับลาภผลเนี่ยมันพออยู่ตรงนี้มันเป็นเรื่องของความพึงพอใจนะพอใครขัดใจหน่อยอะไรหน่อยมันก็จะเกิดลักษณะงอนกันอะไรกันเท่านั้นเอง นะแล้วมันก็ด้วยแปดกับหนึ่งเนี่ยมันเป็นคู่ที่ไม่มีเหตุผลต้องบอกอย่างนี้นะไม่มีเหตุผลเลย นะคือเหตุผลใช้กับคนทั่วโลกได้แต่ใช้กับแปดหนึ่งไม่ได้ นะตามใจอย่างเดียว นะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรประมาณนี้ก็เกิดจากการตามใจตัวเราเองก็โรคที่จะเป็นต้องระมัดระวังเนาะเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโรคอะไรประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังโรคที่มันตามใจตัวเองอะโรคอ้วนโรคอะไรประมาณนี้นะจะทำอะไรตามใจตัวเองนึกถึงนี่โอเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาขึ้นแค่นั้นเองนะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวัง นะครับก็ทำอะไรต้องมีสติ นะอย่าขาดสตินะพิจารณาอย่างรอบคอบอย่าประมาทนะครับแล้วก็อย่าอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับเพราะว่าพลังแฝงนี่คือดาวหนึ่งเนาะห้ากับห้าบวกห้าเป็นสิบอ่ะเป็นหนึ่งหนึ่งวันนี้พยากรณ์วันจันทร์มันเลยเป็นกาลกินีไงแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหาย อย่าอย่าหลงอย่าทะนงตัวอย่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่าคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็มีขั้นมีตอนนะครับมีอะไรยังไงปรึกษา นะครับพูดคุยนะครับนะเจรจาอะไรประมาณนี้คือไม่ประมาทสักอย่างก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับผมก็จะเปิดทุกวันน่ะสอนวันละคนน่ะวันละสี่ชั่วโมงอ่ะ นะครับก็นัดเจอกันตามห้างอะไรเงี้ยเราจะไม่เจอส่วนตัวนะ หมายถึงว่าเจอตัวกันอาจจะเจอในห้างนะผมก็จะสอนหมดเลยเนื้อหาคู่ดาวดาวนะครับทักษา ภพเรือนสิบสองก็จะเป็นฐานสำหรับเรียนวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับแล้วไพ่เนี่ยด้วยการที่เราใช้ตัวเลขเนี่ยมันจะพยากรณ์ได้หลากหลาย หลากหลายมากเลยนะครับจะสอนการวางไพ่อะไรประมาณนี้นะครับถ้าท่านมีความรู้แล้วก็ขายไพ่อย่างเดียวอยู่ที่ สองพัน ทอนบาทหนึ่ง นะครับแล้วก็ คนที่ไม่มีความรู้เลยเป็นศูนย์เนาะก็อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนะท่านใดสนใจก็เอ้ยโทษที หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านใดสนใจก็นะครับติดต่อเข้ามานะครับนะอ่ะนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทรอสวัสดีครับ